ทัดดาวกัปตันทีมชาติไทย เปิดใจหลังวอลเลย์บอลหญิงเจอดราม่าก่อนลุ้น VNL 2024 ในสนามที่ 2 สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้ออกเดินทางด้วยสายการบินแอร์มาเก๊าเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 ที่มาเก๊าประเทศจีน โดยแนนทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันวอลเลย์บอลหญิงไทย ชุดลุยศึก VNL 2024 เปิดใจถึงการกลับมาเตรียมความพร้อม ก่อนการแข่งขันสนามที่ 2 ว่า หลังจากกลับมาซ้อมที่ไทย เราก็มีโอกาสมีเวลาคุยกันมากขึ้น ปรับจุดต่างๆที่ต้องแก้ไข เพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดจากสัปดาห์ที่แล้ว ที่เราเสียกันเอง นัดแรกสาวไทยจะเจอกับโดมินิกัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมชั้นนำของโลก ก็ตั้งเป้าหมายว่าเราก็อยากชนะเหมือนกัน แต่ไม่กดดันตัวเองสำหรับดราม่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจบสัปดาห์แรก ก็ขอบคุณที่ได้กำลังใจดีๆ จากแฟนคลับที่สนับสนุนพวกเรา พวกเรานักกีฬา และทีมงานสตาฟโค้ชก็คอยให้กำลังใจกัน พยายามไม่ไปโฟกัสมาก เพราะยิ่งถ้าโฟกัสก็ยิ่งแย่กว่าเดิม และพยายามมองไปข้างหน้า ส่วนเรื่องที่แฟนวอลเลย์บอลจองบัตรชมการแข่งขัน VNL รอบไฟนอลที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจนหมดภายในเวลาไม่นาน ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ยังรัก และให้ความสำคัญกับพวกเรา เชื่อว่าคนที่ไปดูที่สนามน่าจะสนุก ขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ